อันนี้เป็นชั้นสี่นะครับ ของโรงแรมที่เราพักนะครับ มีโต๊ะสนุกด้วย มีโต๊ะประชุม มองไปด้านหลังก็จะเป็นทิวทัศน์ประมาณนี้ครับ มีเก้าอี้โซฟา มีห้องเล่นไพ่ นกกระจอก นะ มองไปไกลๆ ก็เห็นใบไม้เปลี่ยนสี สามารถมองไกลไปถึง ทะเลสาบไหลกู่ เห็นธารน้ำแข็งอยู่ไกลลิบนะครับ นี่เป็นทะเลสาบนะครับ และข้างบนก็เป็นธารน้ำแข็งนะครับ